ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ครับก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการไฟเย็นพบประชาชนครับยังอยู่กับผมนะครับคุณทองไฟเย็นครับ
ครับ ไฟเย็นพบประชาชนครับ ผมจอมไฟเย็นครับ
แล้วก็คุณลุงสนามหลวงก็ยังอยู่ติดกับพื้นที่อยู่นะฮะ
ครับก็
อยู่ฐานที่มั่น
แต่ส่วนอาจารย์สมศักดิ์ไม่ทราบว่าถ้าช่วงไหนสะดวกโทรเข้ามาก็แจ้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะได้จัดช่วงเวลาไว้ให้ถ้าพูดคุยกันถึงประเด็นเรื่องพวกนี้นะครับก็มาต่อกันที่ลุงสนามหลวงมีเรื่องเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยตั้งแต่ยุคการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้ามาเล่าให้พวกเราฟังว่าไหมครับว่ามีมาแล้วกี่คนหรือว่าใครในคณะราษฎรลี้ภัยหรือว่ายุคต่อๆมาลุงเข้าป่าจับปืนเขาเรียกว่าลี้ภัยไหมหรือว่าเป็นการยิ่งกว่าลี้ภัยอีกในยุคนั้น
ครับผม ครับผม
คำว่าลี้ภัยมันหมายถึงว่า อยู่ไกลๆภัยอยู่ไกลๆราชภัยออกจากเมืองไทยไม่งั้นกษัตริย์มันจะฆ่าเอา ไม่งั้นคู่กรณีจะเล่นงาน บางคนเข้าใจผิดคิดว่าในปรีดีเนี่ยหนีคดีสวรรคตไม่ใช่นะ ในปรีดีเนี่ยแกก็ยังอยู่นะตอนสวรรคตแกก็ตั้ง
ตั้งศาลการเมือง
ให้ ไม่ใช่พลเรือตรีหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นนายก
อ่ะฮะ
แล้วแกก็ตั้งกรรมการรวบรวมข้อมูลซึ่งชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าศาลกลางเมืองซึ่งไม่ใช่ศาล
อืม
เป็นหน่วยรวบรวมข้อมูลมีสัญญาธรรมศักดิ์เป็นเลขานุการเลขาธิการเนี่ย เพราะสัญญาแกเป็นเลขานุการประธานศาลฎีกา แกเป็นคนรู้ข้อมูลทั้งหมดต่อมาแกก็เลยได้เป็นองคมนตรีไงเพราะแกกลุ่มความลับไปเยอะ เอกสารต่างๆของศาลกลางเมืองเขาเผาทิ้งหมดนะครับ เขามาเริ่มพิจารณากันใหม่สมัยพระพินิจชุมคดี ในปีดีเนี่ยแกลี้ภัยเพราะมีการรัฐประหาร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ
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 ปีดีฆ่าหนูปีฆ่าหนูปีดีก็ชนะเลือกตั้งอีก
โดย
อื
มันก็เลยยึดอำนาจโดยผินชุนวันสั่งยึดอำนาจ
ม ครับคุณลุงครับระหว่างที่ท่านปรีดีลี้ภัยเนี่ยมีการกดดันทางการทูตไหมฮะว่าส่งตัวกลับอะไรแบบเนี้ย
ถึงถึงทางการเมืองมีส่งใครไป เอ่อทำร้ายหรือว่าสังหารหรือเปล่า
และ และพวกเจ้าส่งคนไปตามล่าอะไรแบบนี้เออ
มีมีประวัติเรื่องพวกนี้ไหมครับกับจากรัฐไทยที่ส่งใครไปสังหารผู้ลี้ภัยในยุคก่อนๆนี้ครับ
ครับ
เท่าที่ทราบเนี่ยนะก็คือจริงๆประเทศมันไม่มีสัมพันธ์กันก็คือว่าจริงๆรัฐบาลจอมพลปเนี่ยแกส่งทูตลับ
ครับ
คือสังพัฒโนไทยแล้วก็ส่งลูกชายส่งคนไปเป็นตัวประกันชื่อในวันกับใครต่อใครเนี่ยส่งลูกสาวลูกชายไปเป็นตัวประกัน เพื่อแสดงความจริงใจ ว่าจะเจริญสัมพันธไมตรี
ฮะ
และก็แลกเป็นว่าทำไอ้คนที่กลับมาโดนจับหมดก็หากบฏสันติภาพลนคุณสุวัสดิ์วริดุเพ็ญศรีพุ่มชูศรี อิสราอมตกุลอัศนีพลจันทร์นะโดนติดคุกหมดเลย
ครับ
ร้อยเท่าไหร่ร้อยกว่าคนนะนะ โดนหมด จริงๆตอนนั้นน่ะใครไปประเทศคอมมิวนิสต์เขาไปตรงไม่ได้เขาก็ไปอ้อมไปฮ่องกงแล้วก็ จากฮ่องกงก็แวะเข้าคอมมิวนิสต์แวะไปกวงจงกวงเจ้าเนี่ย โดนจับหมดเลยหาว่าไปติดต่อคอมมิวนิสต์ การไปเที่ยวประเทศจีน สาธารณรัฐประชาชนจีนสมัยนู้นถือว่าเป็นผิดนะครับติดคุกนะ
อืมครับ
ไปเที่ยวคอมมิวนิสต์ไม่ได้แต่สมัยนี้กลายเป็นว่าคสช.ไปเที่ยวคอมมิวนิสต์เป็นหลักเพราะโลกเสรีเขาไม่ให้มึงไป
อ้าว
เออมันแปลกไหมล่ะนั่นสมัยนู้นมันไม่มี แล้วทรงสุรเดชก็ต้องลี้ภัยจริงๆสมัยนู้นจริงๆนะคนที่ลี้ภัยคนแรกคนเคยรู้ไหม
ใครครับ
พระองค์เจ้าอะไรกฤษฎากรเนี่ย
อ๋อเกต
พระองค์เจ้าปฤษฎางค์นะลี้ภัยคนแรกเลย
อ๋อ
รอห้ามันยั่วคือไปเสนอความคิดพอประเทศอังกฤษมันเข้ายึดประเทศพม่านะ
ถ้าอย่างของฝ่ายเจ้านี่ก็มีบริพัตรหรือเปล่าครับที่ว่า
เออฝ่ายเจ้าตรงลี้ภัยคณะราษฎรบังคับแต่สมัยรอห้าเนี่ยพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เนี่ย
ครับ
ถูกสั่งครับ รัชกาลที่ห้าพูดเล่นๆนะแต่มาตายจริงบอกว่า ถ้ากูยังอยู่นะมึงเหยียบแผ่นดินสยามไม่ได้
อืม
ไปอยู่ไปบวชที่ลังกาจนได้เป็นสังฆราชมั้ง ไปเป็นคนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาเมืองไทยอ่ะ เก่งมากๆนะโดนข้อหาอะไรครับข้อหาลักทรัพย์เป็นปาราชิก เออ ไปเอาพระธาตุอังกฤษเขาค้นพบพระธาตุที่อินเดียนะ แกก็รู้แกเส้นใหญ่แกบอกว่าอินเดียมันไม่มีศาสนาพุทธแล้วศาสนาพุทธมีอยู่เฉพาะเมืองไทย แกอุตส่าห์ไปวิ่งเต้นล็อบบี้จนได้มานะ พวกเจ้ามันใจแคบนะไอ้พวกลูกรอห้าพอรอห้าตายแกกลับมาใช่ไหม มันบอกว่า จะต้องสึกก่อน สึกก่อนปุ๊บมันบอกว่าห้ามบวชเพราะว่าเป็นปาราชิกไปเอาบรมสารีริกธาตุอย่างนี้ลี้ภัยคนแรกคือพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ที่จำได้นะ
ฮะ
คือไปเสนอความเห็นว่าต้องมีปาร์ลิเมนต์รัชกาลห้าบอกไม่พร้อมแล้วก็เลย ไล่แกไม่ให้แกเป็นอะไรเลยซึ่งแกเป็นคนที่เก่งมากๆโคตรเก่งไงตระกูลชุมสายคนนี้นะเก่งยิ่งกว่าไอ้อะไร ไอ้ไอ้ชุมสายอารมณ์ชุมสายที่คิดนาซาอีกถ้าไอ้นี่นะคิดคิดไกลกว่าเยอะ
ผมอ่านอาจองมาตั้งแต่เด็ก
อาสอง
เออ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นมาเรื่อยๆสมัยหลังๆนี่ก็มีคนลี้ภัยเพราะว่า
จอมพลปก็ลี้ภัยในญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
พอต่อต่อมาก็มี เออจอมพลปแปลกนะพอสฤษดิ์ตายแกตายตามว่ะแกแข็งแรงเขาเข้าใจว่าโดนวางยา
บอก แกชื่อแปลกกันแล้ว
เข้าใจว่าโดนวางยา พอสฤษดิ์ตายดันโดนยึดทรัพย์พอตายจอมพลปตายด้วย คือแกจะกลับเข้ามาเพราะว่าคู่แค้นแกตายไปแล้วไง
ครับ
กลับไม่ได้ก็คือตายไปด้วย
คือเราพูดย้อนไปถึงเรื่องยุคนั้นคือประเมินความเป็นไปได้เรื่องของการข้ามล้ำเส้นอธิปไตยมาก่อเหตุอะไรประมาณนี้ครับว่าในยุคสมัยก่อนมันเคยมีขนาดนั้นหรือเปล่าหรือว่าเส้นเขตแดนมันยังไม่ชัดเจนหรือว่าแค่เข้าป่าก็เป็นเขตแดนหนึ่งรัฐของฝ่ายที่จับเข้าป่าจับปืนแล้วแบบนั้นหรือเปล่า
คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะอันนี้ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนะครับ
เอาคนไปอุ้มอะไรอย่างนี้
โรงเรียนร้อยจปรมันตั้งขึ้นเพื่อฆ่าประชาชนอย่างเดียวนะรบกับประเทศมารบไม่เป็นหรอก อันนี้ผมไม่ใช่ดูถูกนะผมพูดถูกเฉยๆคุณสังเกตสมัยใหม่เนี่ยนะสมัยที่มันแน่จริงคือสมัยหมวกแดงเป็นนายก สมัยสนธิบุญกรินนะสมัยนั้นมันถึงตั้งลูกพี่มันสุรยุทธ์เป็นเจ้านาย เพราะสุรยุทธ์นี่นะคุณไปดู Hall of Fame คุณเสียเงินสามสิบบาทนะครับ ไปที่ค่ายหน่วยรบพิเศษป่าหวายลพบุรีนะ
ครับ
เสียสามสิบบาทคุณไปดู Hall of Fame นะวิมลวงมานิต ตามด้วยสุรยุทธ์จุลานนท์แล้วก็ตามไอ้สนธิบุญกรินเนี่ย
ฮะ
Hall of Fame ของมันคือหน่วยป่าหวายจริงๆอ่ะเจ้าพ่อคือ สุรยุทธ์จุลานนท์ แล้วก็ถือว่าหน่วยนี้สำคัญมากเพราะหน่วยนี้หลักการรบคืออะไรครับ รับลวงพลาง รบทุกรูปแบบนะโกหกได้โกหกตอแหลได้ตอแหลหลอกได้หลอก ใช้ทุกรูปแบบไม่ให้ศัตรูรู้คือ ถ้าพูดให้หยาบๆคือหมารอบกัด หน่วยรบพิเศษนี่คือหมารอบกัดทำไมใช้คำว่าพิเศษ พิเศษไม่ได้หมายถึงว่าไม่ใส่ถั่วงอกนะพิเศษหรือไม่ใส่เส้นพิเศษหมายถึงว่า รบนอกรูปแบบครับ ถ้าคุณดูหนังฝรั่งนะ
ฮะ
จะไปกระโดดร่มเพราะนั้นมันต้องฝึกพลร่มเรียกพลร่มป่าหวายฝึกกระโดดร่มเพื่ออะไร ต้องกระโดดร่มเพื่อไม่ให้ใครรู้ครับว่าเป็นทหารมาจากประเทศไหน ห้ามติดป้ายนะ
อ๋อ
ได้รับเงินเดือนพิเศษไปรับจ้างรบ ในลาวสมัยนู้นน่ะ
คือพร้อมตายว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ผมไปถามดูคุณคิดดูสมัยนู้นนะเงินเดือนเจ็ดหมื่นห้าหมื่นเนี่ยคุณคิดว่าถูกสมัยก่อนเงินเดือนทหารห้าร้อยมันให้ห้าหมื่น
อืม แพงมาก อ๋อ
ไปรับจ้างรบแต่มีข้อแม้นะครับ ถ้าตายจะต้องไม่บอกนะ
อ๋อหารับจ้างเลย
ถ้าตายคือตายหายไปเลย รับจ้างรบบางคนก็ไม่ได้ไปจ้างแล้วเคยไปบอกธงคอยไปทิ้งอะไรสบงเสบียง ไปปราบคอมมิวนิสต์ในเส้นทางโฮจิมินห์น่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นโดยเชิงทหารแล้วเนี่ย หมวกแดงก็ถือว่าเขาเก่งกว่าบุรพาพยัคฆ์ บุรพาพยัคฆ์คือทหารสวนสนามครับ ถ้าเรียกชื่อเพราะๆหน่อยเขาเรียกว่าทหารควาย
โอ้
คือมีหน้าที่แต่แต่แต่มาโชว์และหน้าที่หลักตอนนี้กลายเป็นฆ่าเสื้อแดง ปราบเสื้อแดงเป็นหลักภารกิจหลักคือปราบเสื้อแดงเพราะคุณดูไอ้วลิตโรจนภักดีนะไอ้ลมเกล้าที่ตายหาไปแล้วเนี่ยนะ
ภารกิจหลักเลยใช่ไหม ฮะ
ฮะ
โอ้ยจะไปบ้าง
ไอ้แต่ละคนเออขอโทษไม่ได้ตายหาคือตายโหงซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับคือไม่ต้องทรมานนะและไอ้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะ ไพบูลย์คุ้มฉายาที่เป็นนักฆ่าวัดปทุมนะ แต่ละคนจะได้ได้ดีนะ อุดมเดชศรีตบุตรใช่ไหม หลังๆนี่ธีรชนะวันนี้จะเอากับเขาด้วยนะ คือจะเป็นงี้ตอนหลังนี่นะ เมื่อตะกี้คุณสมศักดิ์เจียมพูดเรื่องการเปลี่ยนราชการ
ฮะกรณีของ
พูดพูดถึงบางคนพูดถึงว่าเฮ้ย
เปลี่ยนผ่าน
รัฐธรรมนูญผ่านไม่ผ่านเจ็ดสิงหา ที่หนักไปกว่าเจ็ดสิงหานะครับ สิงหาแล้วเดือนอะไรต่อ
กันยา
กันยา
ฮะ
คือเดือนที่มีการเปลี่ยนผบ.ทบ.นะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่น่ากลัวนะครับ
ที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ที่น่ากลัวไม่ใช่มตินะมตินี่เรื่องเล็กนะครับ มติถึงเวลาจะไม่มีมติหรือมีมติมันใช้ระบบดิจิตอลครับ มันไม่ได้ไปโกงทีละปึ้งทีละปึ้งแบบที่มันโกงโกงเลือกผู้ว่าไม่ใช่นะมันไม่ต้องโกงแบบโกงผู้ว่าที่ไอ้สุขันเป็นมันไม่ต้องให้อย่างนั้นแล้ว
ใช้ดิจิตอลโกงไปเลยเรียบร้อย
มันใช้วิธีกดปุ่มครับออกมาเลย
อืม
ใช้วิธีไปถามตามบ้านว่า ขอรายละเอียดทั้งหมดนะเพื่อที่ว่าจะมีสวัสดิการอะไรอย่างนี้สิทธิพิเศษถ้าใครไม่กรอกจะไม่ได้นะ มันจะใช้วิธีอย่างนี้แหละที่มันเชื่อว่ามันจะทำสำเร็จโดยการใช้ระบบโกงโดยคอมพิวเตอร์
ครับก็คือยังไงก็อยู่ในมือเขาอยู่แล้วเรื่องการออกผลอะไรพวกนี้
ยังไงก็อยู่ถึงยังไงนะ คือคนพวกนี้มันหน้าด้านเนี่ย ขนาดถามว่าถ้าไม่ผ่านออกไม่ออกบอกผมไม่ออก ผมไม่ออก ประเทศไทยเป็นประเทศอังกฤษนะ
ผมไม่กดโกหกเขา
ประเทศไทยมีกะลาครอบเข้าใจไหม <laughs> ประเทศอังกฤษไม่มีกะลาครอบเข้าใจยัง
สรุปคือแล้วเรื่องของการหายไปเนี่ยมันเกี่ยวกับสถานการณ์ภายในไหมครับ หรือว่ามีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทางเกี่ยวก็ได้ไม่เกี่ยวก็ได้เพราะว่าไม่มีใครรู้
การหายไปของ
ข้อเท็จจริง ของผู้ลี้ภัย
ของน้องสุราเนี่ยนะ
อ่า
ผมก็ได้ติดตามข่าวนะมีการเตือนภัย บิ๊กบางละมุงนกต่อคดีระเบิดศาลอาญาสู่การก้าวล่วงอุ้มน้องสุรา นะ หรือ ดีเจโซฮุนเนี่ยนะไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าไอ้บิ๊กบางละมุงเนี่ยเป็น spy ผมไม่เข้าใจนะคือมันเรื่องไร้สาระจริงๆนะครับพี่น้องครับ
เขาอาจจะบอกเขามีข้อมูลทางลับเปิดเผยไม่ได้อะไรเปล่าครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นนะ สมมุติเขาเป็น
คือไม่ฟันธงใช่ไหมครับลุง
สมมุติเขาเป็นนะกูถามมึงนะ มึงเป็นใครมึงรู้ว่าเขาเป็น spy มึงเป็นใคร Who are you มึงเป็นใคร มึงบอกเขาเป็น spy มึงเป็นใคร
แล้วถ้าสมมติไม่เป็นล่ะครับ
ไม่ใช่สมมติไม่เป็นผมถามว่ากรณีที่คุณบอกเขาเป็น spy ผมถามว่ามึงเป็นใครมึงพูดงั้นพูดได้ยังไง
คือไป confirm ข่าวนี้ได้ยังไงถูกไหมครับ
ไม่ใช่ตอนก่อนหน้านี่นะในวงในเนี่ย บอกว่าคนคนชื่อยังเลสเนี่ยเป็น spy ไอ้ยังเลสเป็น spy ชอบถ่ายคุณไม่รู้สมัยใหม่นะแต่แดกข้าวมือหนึ่งกับข้าวดีหน่อยมันก็ถ่ายเฟซบุ๊กแล้ว เนี่ยไปถ่ายลงถ่ายรูปแล้วเป็น spy กูถามมันคำหนึ่งนะ สมัยนี้นะใครจะเป็น spy ไม่เป็น spy หน่วยงานเขาจะรู้ครับ เขามีหน่วยตำรวจมีหน่วยความมั่นคง ความมั่นคงไทยความมั่นคงระหว่างเพื่อนบ้านมันรู้ครับใครเป็นไม่เป็นมันรู้
แต่เราก็มีแหล่งข่าวของตัวเองนะ
แล้วถ้ารู้นะ ถ้ารู้
ครับ
แอบตัวมาเขาจะติดตามเขาจะไม่บอก
อ๋อ
แต่ถ้ามึงแอบมาดำดำดำมานอกเครื่องแบบ plain clothes ภาษาอังกฤษโลก plain clothes ภาษาอังกฤษวันละคำนะ
ดุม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 
plain clothes แปลว่านอกเครื่องแบบ ถ้ามึงหนุ่มๆมานะ เขาจะจับ เอาไว้เป็นตัวประกันไว้แลก มึงจับกูกูจับมึงเอามาแลกกัน
อ๋อแต่คือแลกทางลัดอย่างเดียวเลย
เขาจะไม่พูด แล้วมึงเป็นใคร สมมุติว่าไอ้ใหญ่บางละมุง เป็นสปาย คุณเคยดูสามก๊กไหม
ไม่เคยครับ
สามก๊กเออ
มันยาว
หน้าตาฉลาดนี่คุณคงไม่ดูหรอก คือไอ้สามก๊กนี่นะโจโฉมันส่งสปาย มาอยู่กับจิวยี่
อืม
จิวยี่ก็รู้แต่ไม่บอก จิวยี่ก็ปล่อยข่าวลวงครับทำเป็นเมากินกันอย่างดีนะโอเมาเต็มที่นะ กินจอห์นนี่วอลเกอร์ไปเยอะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะแล้วก็ทำเป็นเอกสารหลุด เอกสารนัดแนะ กับแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามซึ่งชำนาญทางเรือมากๆเลย จิวยี่รู้ว่า ถ้ามาลบนะ ไอ้แม่ทัพสองคนนี้ยังอยู่นะรับรองรบชนะมันยากเพราะมันเก่งทางเรือมาก ก็นัดแนะไอ้สองคนนี้ ทำเป็นเอกสารหลุดเอกสารล่วง แอบเอาเอกสารไป พอโจโฉอ่านเห็นโจโฉก็สั่งตัดหัวเลย
อ่า
ตัดหัวเสร็จนึกขึ้นมาได้รีบซื้อกาวซุปเปอร์กูมันตัด
ไม่ทัน
ต่อไม่ได้ กาวซุปเปอร์กูมันต่อหัวไม่ได้มันต่อเฉพาะอย่างอื่นฮะ ไอ้โจโฉตบอกโอ้กูเสียรู้มัน มันซ่อนแผนไง เพราะฉะนั้นไม่ใช่หน้าที่ครับ คุณรู้ว่าใครเป็นไม่เป็นอย่าพูด
อ๋อบอกเจียวกานครับลุงชื่อเจียวกาน
ข้อที่หนึ่ง ถ้ามันเป็นจริงนะคุณไปพูดมันเสียแผน ถ้ามันไม่เป็นจริงนะคุณเสียหมา มันสองอย่าง
เจียวก้านเจียวก้าน
เออเออชื่อเจียวก้านขอโทษทีครับชื่อเจียวก้าน ไม่ใช่เจียวก้านนะชื่อเจียวก้านขอโทษนะครับไม่ใช่โลซก
ผมก็ไม่เคยอ่านครับมันยาว
เออชื่อเจียวก้านมั้ง ที่จริงสามก๊กก็เป็นเรื่องปัญญาอ่อนแล้วมัน
ว่า
อย่างน้อยขงเบ้งมันโง่มันไปรับใช้ไอ้เหล้าปีไอ้เหล้าหาอะไรก็ไม่รู้กินก็เมาเป่าก็ดังในชื่อเหล้าปี
ใช่ครับ
ไม่รู้มันจะเป็นเหล้าชุดปีใช่ไหม สามก๊กพวกนี้มันก็คือให้รับใช้พวกที่เป็นชนชั้นปกครองแล้วก็แล้วแต่นะ
แต่ยุคนี้มันปล่อยข่าวง่ายกว่ายุคของสามก๊กหรือเปล่าครับเพราะว่าสงครามการข่าวมันก็มีอยู่ตลอดเวลาหรือว่า
เออ ทีนี้ก็ข่าวด่วนข่าวด่วนครับ คุณดีเจคนนี้นะ หรือน้องสุลาเราเนี่ยนะ
ที่เขาที่เขา forward กันมาใช่ไหมครับ
ออกรายการสัมภาษณ์คุณสุรชัยจันทิมาธร
ไม่ใช่
ออกสุรชัยคนละ ออกรายการวิทยุถูกทหารบุกเข้าไปคุมนะมีข่าวบอกจากประเทศเขมรเรียบร้อยแล้ว นำมาคุมตัวในประเทศไทยไม่เปิดเผยข่าวกองอีกแล้วนะครับ น้องสุลาเนี่ยนะครับ ถูกทหารจับตัวขณะลักลอบเข้าประเทศไทยบริเวณสามเหลี่ยมทองคำด้านพม่าตกลงประเทศไหนกันแน่วะ แต่ ดีเจน้องสุลาเนี่ยไม่ได้นำโน้ตบุ๊กมาด้วยอ้างว่ากะจะมาหาเพื่อน หรือหลบเรื่องส่วนตัวบางอย่างเอาข่าวเยอะเกินเจ้าหน้าที่สังเกตว่าซูบผอมลงมากผิวคล้ำดวงตาเหม่อลอยผิดสังเกต
มาจากไหนเยอะเลย
ข่าวลับสุดยอด น้องสุราถูกทรมานซ้อมหนักมากยิ่งกว่าให้วิ่งรอบค่ายทหารสิบรอบคาดว่าเสียชีวิตก่อนนำส่งโรงพยาบาลศิริราชชั้นสิบหก
วันนี้ข่าวมาหลาย นี่เลยนะเนี่ย
ข่าวอุ้มข้ามประเทศดีเจน้องสุรา หายตัวไปเนี่ยนะ คือโดยสรุปแล้วนะครับคือที่พูดมาทั้งหมดนี้
มาหลายทิศมาหลายทางกันเลยทีเดียว
เราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ที่ สังเกตก็คือว่า ในการทำงานทางนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ
คุณพูดถึงว่าสมัยนู้นคนโดนจับโดนฆ่า
ครับ
มันต่างสมัยนี้ไหม สมัยนู้นผมจะพูดในสิ่งที่ สะท้อนบางอย่างว่า สมัยนู้นเนี่ย คนเข้าป่าเขาจะมีโรงเรียนการเมืองการทหาร
ครับผม
เขาจะฝึกให้เข้าใจการเมืองแล้วก็เข้าใจการทหารเพื่อไว้หลบหลีก
ครับ
การทหารที่เป็นหลักเลยคือคือวิชาอะไรคุณรู้ไหม
วิชาอะไรฮะ
คานจิ้งจก
คานจิ้งจก
เออวิชาหลักคือคานจิ้งจกนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
คืออะไรฮะ คานจิ้งจก
วิชาหลักของทหารคือคานจิ้งจก แล้วเวลาวิ่งก็วิ่งซิกแซก ทำไมวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกมันจะได้ไม่โดนลูกปืนยกเว้นว่าคนซวยจริงนะวิ่งไปโดนทุกครั้งเลย คานจิ้งจกคือหมายถึงว่าคุณจะต้องคลานให้แนบพื้นที่สุด ยิ่งแนบพื้นที่สุดยิ่งปลอดภัยที่สุด ตรงนี้สำคัญมากถ้าคุณคลานดีๆเนี่ยนะ
อืม อำพรางตัว
คุณคลานดีๆเงียบจริงๆนะคุณคลานประมาณสัก ตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะคุณไปถึงศัตรูด้วยศัตรูมันไม่รู้เลย
อืมดี
พวกหน่วยพิเศษของเวียดนามเนี่ยใช้วิชาคานจิ้งจกเนี่ยเข้าไปฆ่าทหารหมดค่ายเลยนะ โดยที่มันไม่รู้เรื่องเลย ด้วยวิชาคานจิ้งจกครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับจริงๆส่วนคุณก็ต้องเรียนเรื่องการทหาร แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือคุณต้องมีโลกทัศน์กับชีวทัศน์ที่ชัดเจน เออ ตรงนี้แหละครับที่คนสมัยใหม่
เอามาสับสังคมนิยมคอมมิวนิสต์กันแล้วนะ
คนสมัยใหม่จะไม่รู้ จะไม่รู้ว่าต้องมีโลกทัศน์ชีวทัศน์ โลกทัศน์คืออะไรครับคุณจะต้องมองโลกให้เข้าใจโลกว่าปัจจุบันคุณอยู่ยังไง
ครับ
อนาคตหรือแนวโน้มของโลกมันเป็นยังไง คุณจะต้องเข้าใจจุดนี้นะเข้าใจโลกทั้งโลกคุณถึงจะเข้าใจการปฏิวัติเข้าใจการเปลี่ยนว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่า มันเป็นวิถีของโลก โลกกำลังเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะครับ เราไม่ได้สู้เพื่อสังคมนิยม ไม่ได้สู้เพื่อสวัสดิการนะ แต่เราสู้เพื่อปลดปล่อยพลัง
พลัง
เพื่อปลดปล่อยศักยภาพของมนุษย์
ของอะไร
เพื่อให้คนดีที่สุดได้แสดงศักยภาพของเขา ไม่ใช่เอาคนโง่ๆมาเดินแถวข่าวสองทุ่มเราไม่เอาไอ้พวกที่พวกปัญญาอ่อนมึงเดินอยู่เงี้ยอีกร้อยปีมันก็เดินรับซองรับซองแล้วก็ยิงแล้วก็ไปเปิดโป้งเปิดป้ายซึ่งมันไม่มีประโยชน์ประเทศเจริญก็ไม่มีใครเขาทำ
ลุงก็ไป
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมองว่า ใครมาทำงานทางด้านนี้จะต้องเข้าใจโลกก่อน เมื่อเข้าใจแล้วเราต้องเข้าใจตัวเอง โลกทัศน์ก็คือทัศนะการมองโลก แต่ละคนมันมองไม่เหมือนกันนะแต่คุณจะต้องมองให้เข้าใจวิถีของโลก มองเห็นถึงทั้งโลกครับแล้วมองเห็นถึงประเทศไทยและต่อมาคุณก็ต้องมี ความคิดเรื่องชีวิตของคุณเนี่ย ว่าคุณจะต้องรู้จักตัวตนของคุณ คุณจะต้องมีความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง นะคุณจะต้องพร้อม ขยันขันแข็งความพร้อมทางด้านเศรษฐกิจการเมืองการสร้างทีมสร้างเครือข่ายต้องมีความอดทน รู้จักที่จะขยันขันแข็งกล้าเสียสละมีความแน่วแน่มีความมุ่งมั่น ไม่ใช่ว่า ผมคิดว่ามันชนะเร็วผมก็เลยมาพอชนะช้าผมก็เลยเลิก หรือไปบอกว่าด่าเจ้าแล้วได้อะไรเนี่ยพวกมึงด่าเจ้าทำให้คนในประเทศเดือดร้อนไอ้เงี้ยชีวทัศน์ใช้ไม่ได้โลกทัศน์ก็เสีย การเป็นนักเปลี่ยนแปลงมันจะต้องคิดเรื่องพวกนี้จะต้องมองโลกให้มันชัด จะต้องเข้าใจโลกทั้งโลก ต้องถามตัวเองครับว่าเรามาทำนี่ ไม่ใช่การเสียสละนะ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นบุญเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอีโก้ ประวัติการต่อสู้คุณมันจะกลายเป็นภาระ
อืม
มันจะกลายเป็นวีรชนเอกชนเนี่ยคุณจะเกิด super ego อ่ะ คุณจะไม่รู้สิ่งใหม่ คุณจะอ้างแต่ประสบการณ์เก่าๆซึ่งมันเป็นเรื่องล้าสมัยแล้ว คุณไปอ้างคุณเคยเข้าป่าเนี่ย ไปอยู่ป่าอยู่ภูพานอยู่เทือกเขาบรรทัดอยู่นู่นอยู่นี่นะ มันเป็นเรื่องของความล้มเหลวซึ่งคุณไม่ควรจะพูด คุณควรจะรับสิ่งใหม่ๆเขาไม่ได้สู้เพื่ออันนั้นครับ คุณไม่ต้องใส่เสื้อติดอะไรอะไรแดงๆไม่จำเป็นต้องติด เพราะเราไม่ได้สู้เพื่ออันนั้น อันนั้นนะทั่วโลกเขาไม่เอากันแล้วนะเชกูวาร่าเนี่ยเขาเลิกเขาไม่เอาแล้ว เชกูวาร่ามาสำหรับคนที่ติด ท้ายรถสิบล้อซึ่งไม่รู้เรื่อง คนที่รู้เรื่องเขาไม่เอานะครับ
อ๋อคนรักเชก็เยอะนะครับที่ฟังลุงอยู่
ก็แล้วแต่คุณจะรักก็รักแต่ผมพูดให้ฟังว่าไอ้คนที่ไม่รักไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณติดเชได้แต่คุณคิดถึงจิตใจเขาไม่ใช่ไปทำเหมือนเขานะทำเหมือนเขาที่ไม่มีใครเอานะ
คือหมายถึงว่าเอาเรื่องหลักการมาก่อนเรื่องวีรชนเอกชนถูกไหมครับ
เอาเรื่องหลักการที่เชพูดไว้ไพเราะมากถ้าคุณเห็นความไม่เป็นธรรมแล้วคุณตัวสั่นเนี่ยโอเคไม่ใช่ตัวสั่นเพราะว่าไม่สบายนะ ตัวสั่นด้วยความโกรธโอเคครับ หรือว่าคุณสู้แบบอหิงสาแบบมหาตมะคันธีเนี่ยสู้จริงๆกันนะมันรังแกกูก็สู้กูก็ดื้อกูก็ดื้อจนจนชนะ เพราะฉะนั้นคุณก็เรียนรู้ด้านดีเรียนรู้ด้านดีของอาจารย์ปรีดีดร.ป่วยใครต่อใครเนี่ย คุณก็เรียนรู้ไป ไอ้ตรงนี้ต่างหากแล้วครับที่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องจำเป็นเป็นเรื่องของชีวทัศน์
ไฟเย็นพบประชาชน
ร่าง พรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฝากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทองผ่องเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากปวงทุกคน